สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องปองไปสู่ขู่สู่คนครับพ้อกับบ่าวท้าว Hagna Channel ครับพี่น้อง มาพี่น้องมามื้อนี้หมายปีครับพี่น้องหมายปี แกงเห็ดเผาะ แกงเห็ดเผาะมาเด้อพี่น้องเด้อ เอาให้พี่น้องเบิ่ง ชัดๆ <laughs> จักชัดบ่ชัดเอามีแต่หน่วยอ่อนๆหมายปี กินเทื่อแรกของปีนี่มันสิได้แบบอ่อนๆใส่กับตำถั่วแกล้มกับผักคือมื้อวานผักสลัดดอกกระเจียวพี่น้อง ดอกกระเจียวก็ได้มานำครับมื้อนี้มามา โอ้แนมเบิ่งมันเป็นสีดำๆเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่ามันก็แซ่บอยู่ดอกอืมฝูงบินต่ำก็ได้ โอ้ยเหือฝนสิตกเด้อพี่น้อง เสียงอาจสิดังแน่เด้อพี่น้องเด้อเพิ่นมาเทปูนเอา มา จวดน้ำบ่าวท้าว ไม้ปีไม้ปีจ้ำก่อน จ้ำเอาได้เดี๋ยว อืม บ่ เขาท่า ยังอุ่นอยู่จังหน่อย อืม พอดี บ่ทันแก่คือ ดอกยังอ่อนแต่ว่าข้างในมันอาจสิ มีสีดำแต่ว่ายังอ่อนก็มีครับ อืม อืม เหงื่อไหล กิโลละสี่ร้อยห้าสิบครับ ทางบ้านบ่าวครับ บ่ได้เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งครับมื้อนี้ ฟ้าวเด้อ ฝนสิตก แกงใส่ผักติ้วผักอีตู่ กับอิหยังก็หอมแดงกับใส่เครื่องปรุงแค่นั้นครับพี่น้อง เครื่องปรุงกับปลาแดกกับชูรส จบ อืม อืม เนื้อๆสอบอืม ฝนกำลังหิมะ มันเอา ฝนยังตกดีครับ อืมผักติ๋ว ใส่กับผักติ๋วสมไปร้อยสำหนึ่ง หอมผักไอ้ผักอีตูเขานำ อืม อืมกินไม้ปีนครับ อืม <laughs> บ้า ชื่ออุ่นๆ ห่วยมันเสียงวีวอวีวอเนาะมันเนี่ย ไปเป็นอย่างเนาะเอ้า ขอให้ปลอดภัยเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> อันวีวอวีวอนี่บ่ปานใดบ่มักปานใด ฟังเสียงพี่น้อง เพาะหนัง ภาษากลางเพิ่นเอิ้น เห็ดอิหยังล่ะเห็ดอันน่ะเห็ดถอบพี่น้อง เนาะ อ่อนอุลุอุลุ <laughs> ครับ เนี่ย ติดไว้ครับ โอ้ยเหงื่อพี่น้องเอ้ย ฝนสิมานี่เอาแฮง ตกดีครับฝนก็ได้ ฮะ อืม ติดไว้เป้าพู้นน่ะ ผักติ๋วตอนส่วน อืม อืมยองข้างไว้ก่อน อืมสมปล่อยเลย โอ้ย โอ้ย ว่ามันอาบน้ำพี่น้อง <coughs> มึงเด้อผม โอ้ย ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ เหงื่อเต็มเลย นะ แกงหินเจีย สร้างมาเฮ็ดบ้านให้พี่น้อง เฮ็ดบ้านเพราะว่า เฮ็ดถึงหน้า <laughs> เฮ็ดถึงหน้าพี่น้อง เอาสร้างสร้างน้ำบ้านเพิ่นมาเฮ็ดให้ หวานความที่ ฝูงบินต่ำหลายหลาย บินมึงมางมึงมางอยู่ จนเย็นบ่ล่ะ อืม เอาท่าโอ้ย เหือพี่น้องเหือโอ้ขอโทษขออภัยพี่น้องเอาให้พี่น้องเบิ่ง โอ้ยคักคัก สดฮ้อนๆแห้งครับ ไหลสวกเลย วันอาบน้ำกินข้าวครับพี่น้อง สูตรได้เนาะอาบน้ำกินข้าวไปเนี่ย เบิ่งหน่วย ทำปุ๊ปุ๊เลยพี่น้อง เออโอ้ย เรื่องนี้แห้งเหือไหลหมดมากบัดนี้ หมด หมดก็จะกินแกงเห็ดนำพี่น้อง คักอีหลีหมดก็ได้ เสียงรถปูนเพิ่นเทปูนเท เทหิน ดังซาดซาดอยู่ อ๋อ อ๋อ อู้เอาแห้งดูนะโอ้ ขอโทษขออภัยครับพี่น้อง ว่ามันอาบน้ำกินมันนี่ คักอีหลี เอา เอาฝนสิมา ยิ่งสดแกงเห็ดแห้งครับ อ๋อ จังหน่อยนี่ก็ เห็ด เห็ดอัน เห็ดละโงก เห็ดละโงกเห็ดปวกครับพี่น้อง เห็ดละโงกเห็ดปวกนี่โอ้คัก อืม กรึบกรึบเลยจน คำสุดท้ายนะ <laughs> คักอีหลี อืม อืม สดใส่ให้หมดก่อน พี่น้องว่าดอกกระเจียวดิบกินได้บ่โอ้ น้ำ <laughs> กินได้พี่น้องคือเอามากิน กินกับกินแก้มกินได้หมดพี่น้อง สำหรับบ่าวท้าวได้ล่ะ <laughs> พี่น้องบางท่านอาจจะว่ามันขิวเนาะ แต่บ่ขิวปานใดครับ อืม ตำมันนี่ก็เผ็ด อันนี้ก็สิอุ่นๆร้อนๆ เอาเว้ย เข้ากันละงางเลย แนวใดเข้ากันละงาง <laughs> อืม อืมแตกเปาะ โห แซ่บครับพี่น้อง กินไม้ปีแล้ว มีแต่เห็ดเผาะหนัง โอ้ เหือเหือ อืม อืมขอโทษขออภัยพี่น้อง มันเอามันฮ้อน หลายหม่องหลายบ่อนก็คือฝนตกเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ คัก แซ่บบ่เน้นทั้งผักครับพี่น้องมื้อนี้เน้นทั้งสด <laughs> เน้นทั้งสดน้ำกึบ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 เลย คักหลายเอ้าขอบคุณพี่น้องนะครับที่ให้เกียรติติดตามรับชมบ่าวท้าวช่วงนี้ก็ตอบคอมเมนต์บ่ทันเด้อพี่น้อง เนื่องจากว่าบ่าวท้าวนี่มา มาหน้านะครับมาหน้า มาอยู่อั่น มาเบิ่งสร้างมาพาสร้างมันเฮ็ดอัน เว้าก็สิเว้า คือ จ้างต่างหา นะครับก็ พี่น้องพ่อเฒ่านี่ล่ะเอ้าเพิ่นมาเฮ็ดซอยนะครับเป็นเถียงนาต่อซ่านออกมาน้ำแล้วก็เฮ็ดหอหอน้ำนำนะครับเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวบ่าวท้าวสิถ่ายรีวิวให้เบิ่งครับเถียงนา นะครับเถียงนาฉบับบ่าวท้าวถ้าเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> ก็ตอบคอมเมนต์พี่น้องยามมื้อแลงนะครับได้เบิ่งได้ตอบพี่น้องนะครับก็ขอบคุณพี่น้องนะครับ ที่คอมเมนต์มานะครับแล้วก็ขอโทษขออภัยพี่น้องนะครับที่บางเทื่อก็บ่ได้ตอบนะครับอาจจะตอบช้าแน่หรือบ่ได้ตอบเลย นะครับบางท่านก็ มีเขาเอิ้นว่าหยังล่ะ บ่เห็นบ่าวท้าวตอบ ก็บ่หลายครับพี่น้องคือถามมาอยากให้ได้ใจคือตอบเลยมันมันก็บ่ได้ครับพี่น้องเพราะว่าหนึ่งคือถามมาบ่าวท้าวก็บ่ได้ตอบณทันทีทันใดนะครับก็ช่วงว่างๆหรือว่ายามมื้อแลงบ่าวท้าวจังไปไปตอบเนาะพี่น้องเนาะเอากะบ่ว่ากันครับพี่น้องนะครับช่วงนี้ฝนตกหลายหม่องหลายบ่อน ได้กินแล้วครับได้กินไม้ปีเห็ดเผาะครับพี่น้อง กินไม้ปีนี่มันสิ แซ่บมันสิอ่อนนะครับเหิงไปมันสิแก่ได้บัดนี้เห็ดเผาะหนังก็สิหยำยากจักหน่อยอันนี้ก็เริ่มแล้วครับมีในดำ นะครับมีในดำแล้วก็ แต่ว่าแต่ว่ายังยังยังอ่อนอยู่นะครับก็ก็ถือว่า ไม้ปีเนาะ <laughs> โลละสี่ร้อยห้าสิบพี่น้องโอ้ยก็แซ่บอยู่เอาขอบคุณพี่น้องนะครับที่ให้เกียรติติดตามรับชมบ่าวท้าวคลิปนี้ฝากพี่ต่อน้องคือเก่านะครับมักกะไลถือใจกระแชบ่าวท้าวนี้นะครับเด้อสำหรับมื้อนี้ครับสวัสดีครับ